การมาเที่ยว Marseille คราวนี้นะนะคะ Marseille เป็นเมืองที่คนบอกว่าเป็นเมืองที่อยู่ในฝรั่งเศสแต่ไม่ใช่เมืองฝรั่งเศส ด้วยความที่เขาเป็นเมืองท่ามายาวนาน เพราะฉะนั้นการที่มีเรือใหญ่มาจอดที่ Marseille เนี่ยทำให้มีความหลากวัฒนธรรมในที่เมืองแห่งนี้มากมาย และเมืองเนี่ยมีลักษณะเป็นฮิลเป็นเป็นภูเขา ตรงกลางเมืองเนี่ยก็จะมีพระแม่องค์สำคัญที่เป็นพระแม่อุ้มพระบุตรอยู่กลางเมืองเลยนะคะ แต่วันนี้ก็จะพาไปชม Marseille ใน ภาพที่หมอได้เห็นและประทับใจนะคะ ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่รู้สึกว่า น่าจะได้มาใช้เวลานานที่นี่อีก เพราะว่าเมืองสวยเหลือเกินค่ะ ด้วยความที่ไปถึงช่วงเกือบเกือบบ่ายแล้วนะคะ เพื่อไปถึงก็ไปรับประทานอาหารกัน ตำแหน่งที่เราไปรับประทานอาหารนี่ก็จะใกล้กับท่าเรือนะคะ แต่ว่าในการเดินทางเข้าไปเนื่องจากเมืองเนี่ยมันมีลักษณะของ เขาเล็กๆ แล้วก็ล้อมด้วยภูเขาทั้งทางเหนือ แล้วก็ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทางด้านใต้นะคะ ก็เราก็จะมองเห็นศูนย์กลางของเมือง ซึ่งก็คือพระแม่มาเรียอุ้มลูกนะคะ ภาพเรือเล็กๆที่อยู่ในน้ำนี่นะคะ ก็เป็น Old Port ของ Marseille นะคะ เรียก Vieux Port ซึ่ง Vieux Port นี่ก็มีขนาดไม่ใหญ่มากนักเนี่ยเดินเล่นรอบได้นะ ก็มีบ้านร้านรวง ซึ่งก็เป็นกลางเมืองนะคะ ที่ที่หมออยากไปมากเลยก็คือ เบซิลิกานอตเทอร์ดัมเดลากาดซึ่งโบสถ์นี้ก็เป็นลักษณะของโรมานิสไตล์เป็นไบแซนไทน์นะฮะ แล้วก็เป็นโบสถ์ที่มีพระแม่มาเรียอุ้มเด็กนะฮะอยู่ แล้วก็อยู่กลางเมืองเป็นที่ที่ เป็น หลักชัยหรือหลักของคนในเมืองเลยนะคะ แต่ว่าพอวันรุ่งขึ้นนะคะหมอไปขึ้นที่สถานีรถไฟเทเชเวก็มองเห็นภาพของ พระแม่อย่างชัดเจนก็ได้สักการะท่าน ไกลๆนี้นะคะ สำหรับโบสถ์ที่ใหญ่อีกแห่งหนึ่ง แต่ว่าเป็นโบสถ์ที่สร้างขึ้นมา ไม่นานมานี้เองนะคะ ก็คือ La Cathédrale de la Major ซึ่งเป็นโบสถ์ใหญ่ แล้วก็ตั้งอยู่ริมทะเลเลยนะคะ ของที่เอ่อ Marseille นี้นะคะ ซึ่งลักษณะของโบสถ์แห่งนี้เนี่ยเป็นโบสถ์แคทอลิกนะคะ สร้างเป็นแบบโรมัน โรมันไบเซนไทน์นะ และก็แสดงความ mix ของหลายๆชาติ นำวัตถุดิบมาจากหลายๆแห่งหลายๆชาติ บ่งบอกความผสมกลมกลืนกันของตัวเมืองของ Marseille นี้เองนะคะ จะเห็นว่าอากาศในวันที่ไปถึงนั้นร้อนมากๆเลยค่ะ แต่ว่าก็มีลมของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน หลังจากที่ไปโบสถ์แล้วก็กลับเข้าไปพักที่โรงแรมหมอก็เลยตัดสินใจว่ามีเวลาแค่ประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมง ก็เลยหารถ hop on hop off ขึ้นเพื่อที่จะเที่ยวไปรอบๆเมือง ซึ่งรถเนี่ยเขาก็พาเราเลียบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทำให้เห็นเมืองโอเวอร์วิวกว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลย และที่สำคัญก็ได้ขึ้นไปกราบสักการะพระแม่มาเรีย เป็นทริปที่ได้เห็น Marseille ไม่มากนัก แต่ก็พบว่ามีความประทับใจและอยากกลับมาอีกค่ะ และที่สำคัญก็อยากจะมาแชร์ให้พวกเราได้เห็นเมือง Marseille ในมุมมองของหมอนะคะ ส่วนตอนหน้าจะพาไปเที่ยวไหน รอชม อี พี หน้าพาเที่ยวยุโรปนะคะ สวัสดีค่ะ